ทำไมต้องบวชชีพราหมณ์ และต้องไปบวชที่วัดไหน ไม่มีเวลาจะไปบวชได้ไหม ไม่มีเพื่อนบวชได้ไหม ไม่มีชุดขาวบวชได้ไหม และต้องเตรียมตัวยังไง มีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ
เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้อยู่กับดา Thaistyle Life นะคะ และวันนี้ดาจะพาทุกคนมาบวชชีพราหมณ์ค่ะ ในวันที่ 11 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันตรงกับวันออกพรรษา มีการทอดกฐินด้วย ทอดผ้าป่าด้วยนะคะ ที่วัดสุวรรณประสิทธิ์ที่นี่ค่ะ และขั้นตอนการบวชที่นี่นะคะ ทุกคนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะ ทุกคนก็คือเตรียมชุดขาวค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถมาเช่าหรือว่าซื้อได้ที่วัดได้เลยนะคะ ที่วัดเขามีเตรียมให้ค่ะ แต่ถ้าสะดวกนะคะ ทุกคนเตรียมมาจะดีกว่านะคะ แล้วก็พอมาถึงเราก็จะตรวจ ATK ค่ะ ถ้ามาคนเดียวเราก็บวชคนเดียวตามรูปนี้เลยนะคะ เราก็จะแจ้งแม่ชีค่ะ แม่ชีท่านก็จะจัดเตรียมให้ทุกอย่างเลยค่ะ และแม่ชีที่นี่นะคะ ใจดีทุกๆคนเลยแล้วก็มีพระอาจารย์นะคะ ท่านจะสอนดีมากๆเลย แนะนำเลยค่ะ สำหรับคนที่ต้องการบวชชีพราหมณ์นะคะ อยู่แถวกรุงเทพมาที่วัดสุวรรณประสิทธิ์นะคะ หรือว่าบางทีมีหลายคนนะคะ มาบวชพร้อมๆกัน หรือว่ามาคนละที่นะคะ แต่ว่ามาเจอกันที่วัดก็จะบวชพร้อมกันแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็แจ้งแม่ชีนะคะ ทางแม่ชีท่านก็จะจัดเตรียมดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนให้นะคะ แล้วก็แจ้งพระอาจารย์มาบวชให้ค่ะ ที่นี่จะทำวัดเช้าตอนตีสี่นะคะ ทุกคน พระอาจารย์ก็จะมาสวดมนต์นะคะ มานำสวดมีแม่ชีด้วย หลังจากนั้นนะคะก็จะช่วยกันทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูที่หลับที่นอนนะคะ แล้วก็ที่ทำวัดสวดมนต์คือตรงนี้นะคะ ก็แล้วแต่ไม่บังคับนะคะ ใครอยากจะทำบุญแบบไหนก็ทำได้เลยค่ะ ใช้แรง หรือว่าจะมากรอกน้ำนะคะ เพื่อที่จะเอาไปต้มนะคะ ให้เหล่าแม่ขาวแม่ชีนะคะ มาดื่มกาแฟกันตอนเช้าๆนะคะ ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะช่วยกันนะคะ ยกอาหารขึ้นมาค่ะ เป็นอาหารเช้า ทานตอนเวลา 6 โมงเช้าค่ะทุกคน ซึ่งตอนเช้านะคะก็จะมี อาหารมีข้าวต้มรองท้องนะคะ แล้วก็มีพวกผลไม้พวกขนมนมเนยนะคะ ก็เพื่อให้แม่ชีแม่ขาวนะคะ ได้ทานกัน แล้วก็ได้พักผ่อนตามอัธยาศัย ซึ่งจะทานอาหารเช้าจริงๆอีกทีหนึ่งก็ตอนเวลา 10 โมงเช้าค่ะ หลังจากนั้นก็จะไม่ทานอะไรแล้วนะคะ ข้าวต้มที่นี่นะคะก็จะมีเวลาช่วงเช้าๆก็จะมีผลไม้รากไม้ค่ะทุกคนหลายๆอย่างแล้วก็จะมาร่วมกันสวดมนต์ก่อนเพื่อให้พรนะคะสำหรับผู้ที่ทำอาหารทำข้าวต้มให้เราทานนะคะเพื่อที่เราจะได้มีแรงในการปฏิบัติธรรมต่อไป หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะมาจัดดอกไม้เพื่อที่จะถวายพระนะคะซึ่งพี่ผู้หญิงนะคะเป็นคนจัดและจัดสวยมากๆค่ะทุกคน หลังจากนั้นค่ะวันนี้คือวันออกพรรษาทุกคนก็จะมีการตักบาตรเทโวนะคะและวันนี้เราก็ได้เป็นนางฟ้าโปรยดอกไม้แล้วก็ให้พรแก่ประชาชนทั่วไปนะคะเราก็จะมาพบกัลยาณมิตรที่ดีที่นี่นะคะมาร่วมกันทำบุญในวันออกพรรษาครั้งนี้ค่ะนี่คือสถานที่จัดนะคะที่จะตักบาตรเทโวในครั้งนี้ค่ะทุกคน ทุกคนนะคะพวกชาวบ้านนะคะก็จะเข้ามาจับจองพื้นที่นะคะสำหรับการใส่บาตรเพราะว่าคนจะมารวมตัวกันที่นี่เยอะมากๆนะคะและนี่คือภาพบรรยากาศในโบสถ์นะคะก็จะมีพระท่านมาสวดมนต์ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมนะคะ พระที่วัดนี้จะเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นบุญใหญ่ด้วยที่มีหลายๆกิจกรรมเลย หลังจากที่เราทำสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะท่านก็จะลงไปเริ่มกิจกรรมตักบาตรเทโวค่ะจะมีเหล่านางฟ้าเทวดานะคะก็จะเดินโปรยดอกไม้ให้แก่ประชาชนนะคะที่มารอใส่บาตรแล้วก็จะมีให้น้ำมนต์ด้วยนะคะแล้วก็จะมีพระท่านเดินตามหลังนะคะซึ่งวิดีโอนี้อาจจะแบบสั่นๆนิดนึงต้องขออภัยนะคะทุกๆคนดูไปอาจจะแบบภาพสั่นปวดหัวนิดนึงเพราะว่าถ่ายไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยนะคะก็อยากจะให้ชมบรรยากาศแบบนี้ค่ะ เผื่อปีหน้านะคะใครมีโอกาสได้เข้ามาบวชหรือว่าเข้ามาทำบุญที่วัดสุวรรณประสิทธิ์นี้นะคะทุกคนเป็นวัดที่อยู่ในใจกลางชุมชนเลยหลังจากกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราก็อิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ
ธรรมดาพี่ก็จะมา อยู่หลายปีแล้ว ปกติจะเห็น ใช่ปีนี้ตลาดตำแหน่งนางฟ้าหายหมด ปีที่แล้วตัวเองเป็นเราไม่ได้มา ขอบคุณนะคะ
พี่ใหญ่นะคะก็คือเป็นนางฟ้าตัวจริงเลยที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้เราตั้งแต่เริ่มงานเลยนะคะแล้วก็มีพี่กัลยาณมิตรนะคะมีพี่แก้วพี่เพียรมีหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะพี่จิก็มาร่วมทำบุญด้วยกันครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการให้โอกาสได้มาเป็นนางฟ้าสำหรับครั้งนี้นะคะขอบคุณคุณแก้วแล้วก็พี่เพียรมากๆเลย
ขอให้บุญให้ทุกคนนะ วันนี้มีความสุขมากเลย ขอให้มีความสุขนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ ผ่านไป1 ปีแล้วค่ะ วัดสุวรรณนะคะ วันนี้นางฟ้าจบภารกิจแล้วขึ้นสวรรค์ แล้วลงมาอยู่เมืองมนุษย์ต่อ
เป็นรอยยิ้มที่ประทับใจแล้วก็อิ่มบุญมากๆค่ะทุกคนหลังจากที่เราตักบาตรเทโวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาชมบรรยากาศมีโรงทาน นี่คือข้างหน้าของโบสถ์นะคะทุกคน ข้างหน้านี้ก็จะจอดรถได้ แล้วก็จะมีเหล่าประชาชนนะคะ หลังจากตักบาตรเทโวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปร่วมกันทำกิจกรรมโรงทานค่ะ ไปทานข้าวกันนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะจัดทุกปีเลยนะคะ ก็มาดูบรรยากาศกันนะคะ ทุกคนว่าโรงทานมีอะไรทานบ้าง มีอะไรกินบ้าง ซึ่งเรามานี้ก็ไม่ได้กินที่นี่นะคะ เพราะว่ายังอยู่ในชุดบวชอยู่ ก็จะได้ไปทานข้างบน แต่ว่าตอนนี้เราก็มาเก็บภาพบรรยากาศตักบาตรเทโวที่วัดสุวรรณประสิทธิ์นะคะ มาดูกันว่าโรงทานประชาชนหลั่งไหลกันแบบเยอะมากๆ ซึ่งปีนี้นี่คืออย่างน้อยนะคะ ปกตินี่คือจะเนืองแน่นมากๆ เพราะถ้าไม่มีโควิด แล้วก็ไม่มีพายุเข้านะคะ คนจะมาทำบุญที่นี่เยอะมากๆเลย เราอยากจะขอแนะนำนะคะ สำหรับคนที่อยู่แถวแถวนวมินทร์นะคะ ก็คือที่นี่เลยตั้งอยู่ที่ถนนนวมินทร์ 42 นะคะ อยู่ในซอยนี้ อยู่ตรงทางเข้ามาก็คือจะอยู่ในใจกลางชุมชนเลยนะคะ วัดสุวรรณประสิทธิ์ และนี่ก็คือผัดไทยค่ะ โอ้โห เป็นนางฟ้าที่แบบผัด โอ้โห อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ก็มีเมนูหลายๆอย่างเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆดูด้วยกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เผื่อปีหน้านะคะ ทุกคนอยากจะแนะนำเข้ามาทำบุญที่วัดที่กรุงเทพนะคะ วัดนี้ชื่อวัดสุวรรณประสิทธิ์ค่ะ มีกิจกรรมหลายๆอย่างเลย ใครที่อยากบวชชีพราหมณ์นะคะ ที่นี่บวชทุกวันค่ะ มาถามมาติดต่อกับท่านแม่ชีกับพระได้เลยนะคะ ที่นี่มีแม่ชีที่ดูแลกิจกรรมต่างๆของที่นี่เยอะมากๆและทุกท่านเลยนะคะ ใจดีมากๆเลย ภาพบรรยากาศของโรงทานนะคะ ที่วัดสุวรรณประสิทธิ์วันนี้ก็ค่อนข้างคึกคักเลยค่ะ แล้วก็จะมีอาหารนะคะหลายๆเมนูเลย แล้วก็จะมีทั้งแบบเป็นกล่องและมีแบบถ้วยโฟมนะคะ ทุกคนให้เหล่าประชาชนแล้วก็เหล่าแม่ชีนะคะ แม่ขาวที่เขาสึกแล้วนะคะ ก็สามารถมารับอาหารที่โรงทานนี้ แล้วก็มายืนกินแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศของโรงทานนะคะ ในวันนี้ในวันออกพรรษานะคะ ซึ่งเป็นวันที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็จัดขึ้นทุกๆปีนะคะ แล้ววันนี้ที่สำคัญนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วทุกคนก็จะขึ้นไปร่วมกันทอดกฐิน ทอดผ้าป่านะคะ ที่วัดสุวรรณประสิทธิ์ก็จะจัดในวันเดียวกันเลยค่ะทุกคน ก็คือมาวันนี้นะคะ มาครั้งเดียวได้ร่วมบุญใหญ่หลายๆอย่างเลย ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยได้มาถ่ายเอาบรรยากาศข้างล่าง แล้วก็บรรยากาศ บางส่วนนะคะส่วนใครอยากจะดูกิจกรรมที่ทอดกฐินทอดผ้าป่านะคะ เป็นการไลฟ์สดในคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนดาก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวัดสุวรรณประสิทธิ์วัดที่บวชชีพราหมณ์ ที่มีพระเยอะมากๆ มีแม่ชีเยอะมากด้วย แล้วก็ ท่านสอนดีมากๆ ให้การต้อนรับดีมากๆ อยากแนะนำทุกคนนะคะ มาร่วมทำบุญด้วยกัน และมาร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนว่าเราจะพาไปที่ไหนไปทำอะไร อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ